อันนี้มีแล้วนะคะวันนี้ เมื่อวานได้มานิดเดียวหมดแล้วค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ครับมีสาวสวยครับ มาขายของที่ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับ เพื่อมาดึงดูดลูกค้าครับ ที่เห็นข้างหลังนี่ก็สาวนะครับ สาวพันปี มองข้างหลังนี่สวยมากครับ ดูดีครับ นี่ฮะ วันนี้พาลูกๆหลานๆมาขายของครับ ไม่ได้กำไรหรอกครับ ก็ขายไปอย่างนั้นแหละครับ ให้ลูกให้หลานได้ทำมาหากินได้เงินเรียนหนังสือ เนาะอันนี้ก็น้องชมอน สวัสดีกล้องก่อนสวัสดี
ชื่อก็หมดเลย
อ่าไม่เอาเรียกกล้องก่อนเดี๋ยวนายเรียกตัวเพราะสวัสดีค่ะก่อน ชื่ออะไร
ชื่อนางสาวพรสุขรำค่ะ
ชื่อชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเอ๋ค่ะ
อ้าวจริงบอกแต่น้าเรื่องชมอนตั้งแต่เล็กไม่ใช่บอก อันนี้ก็เห็นตั้งแต่ตัวเท่าลูกแมวครับก็โตขึ้นก็ไปเรียนที่เทคนิคครับเนาะ ลูกหลานทั้งหมดมีประมาณสามสิบคนครับมาทำงานร้านสุรัตน์ค้าข้าวทุกคนนะครับ ได้สัมผัสทุกคนครับ บางคนทำตั้งแต่มหนึ่งจนจบปริญญาตรีครับก็หายไปเลยครับตอนนี้ก็หายก็มีครับหายเงียบกิ๊บครับไม่มีเลย นี่เราถ่ายมุมไกลเนาะ ก็มีแต่ลูกแต่หลานนะครับมาช่วยกันขายเนาะแล้วก็ดูแลกันไปครับกับทีมงานสุรัตน์กุดโคกน้องนาแล้วก็สุรัตน์ค้าข้าวครับ โอ้ลูกค้ากำลังเข้าครับ เอาตัวไหนก็ เอาอะไร
ร้อยหนึ่ง
อันในที่เดินผ่านมาคือชื่อน้องโดนัทนะครับ สาวราชภัฏ บุรีรัมย์ครับ เอกอะไรวะ เอกคอมพิวเตอร์ เอกเล่นเกม <laughs> ลูกหลานครับลูกหลานมาช่วยกัน ทำมาหากินครับช่วยกันค้าขาย ไอ้วันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่ได้กำไรพอค่าจ้างลูกหลานหรอกครับแต่ก็ทำไปงั้นนะครับ ให้มีอาชีพกันวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์วันไหนวันหยุดก็มาช่วยทำมาหากินกัน เนาะ นาตุนี่คือรับทุกคนครับยอมขาดทุนเพื่อลูกหลานเนี่ยคนนี้ฮะนาตุเขา อะไรก็นาตุทุกอย่างครับนาตุทั้งหมด นาตุยอมทุกอย่างฮะ สวัสดีครับก่อน นะนายจะลง YouTube เผื่อได้ขายออกบ้าง
อันนั้นสวัสดีบ้างอีกหนึ่ง
สวัสดีครับก่อนเราแนะนำชื่อเอาแมสออก
ไม่ได้
เร็ว
ไม่ได้โควิด
ไม่เป็นไรอ่ะ อันนี้ชื่อโดนัทสวัสดีอ่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อโดนัทค่ะ
เอาเอาชื่อจริงเลยแนะนำตัว สวัสดีครับก่อนที่ทำให้มันดีๆหน่อยอ่า อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อโดนัทค่ะ
เออชื่อจริง
นาง สุภาวดีทองปัญญา
อ่าโอเคนี่น้องโดนัทครับก็ขยันมากครับน้องถือว่าเป็นคนขยันตั้งแต่เรียนม ห้าม หกแล้วครับก็มาทำงานอยู่ที่ร้านเรื่อยๆครับน้องก็ถือว่า เป็นเด็กที่ขยัน โอเคอยู่ครับ ไม่โอไม่โอเคบางเรื่องอยู่ครับก็โอเคบางเรื่องอยู่ก็ถือว่ายังตั้งใจเรียนหนังสือเนาะ
โอ้ไปส่งปลายางที่หนึ่งไหม
ถ้ามองข้างหลังนี่เจ๊จะดูไม่ออกแล้วว่าเจ๊ยังอายุเท่าไหร่ครับแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเจ๊ นี่เราไม่บอกอายุกันครับเนาะเจ๊บอกยี่สิบครับข้างหลังยี่สิบ ข้างหน้าบวกอีกยี่สิบครับ <laughs> อันนี้เล่นกันแล้วครับเนาะไม่รู้อะไรเนาะอย่าไปซีเรียสอย่าไปถือสาวันนี้ครับเครียดครับขายของไม่ได้แล้วก็ว่ากันไปเนาะ ขายของไม่ค่อยได้แล้วก็ คลายเครียดครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงาน สุรัตน์รถขุดโคกน้องนาครับ เดี๋ยวก็จะไปแล้วครับวันนี้ลูกน้องบ่นแล้วครับเนาะอ่า ก็วันหลังจะพาหลานๆสาวๆครับมีแต่สวยๆครับจะพาไปขับแมคโครครับเนาะเพื่อที่จะ present อ่า โคกน้องนาของเราเนาะ นี่ฮะ ต้องสวยๆทุกคนครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม